ธิตการคลอดลูกนะครับ เอ้า
เดี๋ยวลูกจะออกมาเองครับ
มันเหมือน
เอาลูกออกมา
ลูกหรือเปล่าเนี่ยลูกหรืออะไร
ลูกออกมาแล้วเก่งมากเก่งมาก
สวัสดีครับโทนี่นันนี่ตรอกกี้นะครับส่วนเจ้านี่นิ่มนวล กำลังคึกคักอยากโดดแล้ว วันนี้ก็จะมาคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องของการสอนลูกเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับในวัยเด็กๆเลยล่ะเด็กเล็กๆเนี่ย2 3 4 5 ขวบนะครับเวลาเริ่มพูดเป็นประโยคได้แล้วเนี่ย เด็กก็คงจะมีคำถามเกี่ยวกับ เรื่องของตัวเขาเองเช่นเด็กเกิดมายังไงนะครับอยากจะรู้จังเลยมาจากไหนอะไรยังไงแบบนี้เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวลองมาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ ก็ คิดว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ทุกคนก็คงหาวิธีตอบเด็กไปจนได้เนาะซึ่ง ตอบไปแล้วถ้าเกิดเราตอบในสิ่งที่มันเป็นความจริงเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอก แต่บางคนอาจจะไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะตอบ อะไรเรื่องพวกนี้นะครับเพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่ ควรจะปิดไว้หรือเปล่านะสำหรับบ้านเราไม่มีปัญหานะครับคือ เราคิดว่าการปกปิดหรือการบอกมั่วๆบอกเรื่องที่ไม่จริงเป็นเนี่ย น่าจะเป็นปัญหามากกว่าการพูดกันตรงๆนะครับทีนี้ไอ้เรื่องที่บอกว่าเราจะสอนลูกเรื่องเพศเนี่ยมันก็มี อะไรเขาเรียกว่าสิ่งที่คนจะแยกแยะก่อนคือหนึ่งเรื่องที่ลูกอยากรู้ เด็กถามขึ้นมาเองอะไรเงี้ย นะแล้วอันนี้เราก็ควรจะตอบ นะในความคิดของผมก็คือ ตอบเพราะว่าเขาอยากรู้หาทางให้เขาได้ รู้ซะนะครับในวัยที่เขายังศึกษาเองไม่ได้เงี้ย นะยังอ่านหนังสือไม่ออกเลย แต่พอถามมาแล้วเนี่ยก็ ถามแล้วก็ตอบซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่ลูกต้องรู้ไปตามวัยอย่างเงี้ยอันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้อง มีความรู้พื้นฐานนิดนึงก็คือศึกษาเอานั่นแหละเดี๋ยวนี้โหหาง่ายมากเลยความรู้นะครับ มีคุณหมอมี คนที่มีชื่อเสียงนักจิตวิทยาอะไรมากมายลองเปิดหาในอินเทอร์เน็ตเราก็เจอวิธีการสอนลูกเรื่องเพศคุยกับลูกเรื่องเพศนะครับซึ่งเราต้องอันนี้โฟกัสเป็นเรื่องของวัยของเด็ก นะเรื่องที่ลูกต้องรู้เนี่ยเป็นเรื่องของวัยแต่ละวัย เรื่องที่ต้องรู้มันไม่เหมือนกัน นะอย่างวัยเด็กเล็กๆเนี่ยคงไม่ต้องไปสนใจเรื่อง การมีประจำเดือนหรืออะไรมากมายนะครับแต่พอโตขึ้นถึงสัก9 ขวบ 10 ขวบอันนี้ก็ควรรู้แล้ว นะอันนี้เป็นเรื่องต้องรู้ตามวัยนะครับส่วนเรื่องที่อยากรู้นะ บางทีเขาถามอะไรมา แล้วพ่อแม่จะรู้สึกกระอักกระอ่วนเหลือเกินจะตอบไงดีนะเช่นเฮ้ยหนูเกิดมายังไง หนูไปอยู่ในท้องแม่ได้ยังไง อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องหาวิธีตอบ นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเด็กแต่ถ้าเด็กยังเล็กๆอยู่เนี่ยนะพอเริ่มพูดเป็นประโยคได้ก็ถามแหละ หนูเกิดมายังไงเหรออยากรู้นะ ก็เท่าที่ตอบกับลูกไปนี่ก็คือ เราก็ตอบ สั้นๆก่อนเพราะเด็กวัยประมาณสัก2 ขวบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากฟังเลยยาวๆเป็นวิชาการจ๋าๆ นะครับจำ ไม่ได้ว่า ครั้งแรกๆตอนก็จะประมาณ2 ขวบนั่นแหละไม่เกินนี้ นะแล้วก็ เขาก็จะถามแบบเด็กเด็กนี่เกิดมายังไง ก็จำได้ว่าตอบสั้นๆเอง เช่นออกมาจากท้องแม่ เนี่ยเข้าไปอยู่ในท้องแม่ พอโตมากๆเข้า นะ รับไม่ไหวแล้วแม่ก็เลยต้องเบ่งออกมาพรวด ครับ บางคนก็ได้รับคำตอบแค่นี้ก็พอใจแล้ว หยุดถาม หยุดถามไปสักพักหนึ่งหลายเดือน แต่เด็กๆบางคนก็สงสัยต่อ ก็จะถามว่า อะไรนะถามว่าแล้วออกมาทางไหนล่ะรูไหนทีนี้ก็เป็นเรื่องของคุณแม่ที่ควรจะมาตอบให้ หายข้องใจนะครับ ครับตอบไปเลยตรงๆนะปกติเราจะใช้คำศัพท์ว่าอะไรก็เรื่องของเราอย่างเช่น อาจบอกว่าออกมาจากท้องก็มีวิธีการผ่าออกมานะออกมาจากอวัยวะเพศของแม่ซึ่งเราไม่ได้พูดคำนี้กับเด็กหรอกเราจะใช้ภาษาบ้านๆเราจะออกมาจากปี้เราจะจิ้มเราจะเรียกอะไรก็ช่างก็เรื่องของบ้านเราใช้ภาษาที่บ้านเราเข้าใจกัน ก็พูดตรงๆง่ายๆเด็กก็เรียนรู้จักเรื่องอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะไปในตัวนะครับ อะไรถ้าเด็กส่วนใหญ่ถามสั้นๆนะเราก็ตอบสั้นๆพออายุเยอะเข้านะอยู่มาสัก 2-3 ปีคำถามก็จะมีความละเอียดแหละ แล้วดูเข้าไปอยู่ในท้องแม่ได้ยังไง อันนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่ง advance แล้วนะครับ บ้านเราก็ตอบตรงๆอยู่เหมือนกันแหละ เราอธิบายผมอธิบายว่าผู้ชายเนี่ยจะมีน้ำเชื้อของผู้ชายอยู่ นะครับต้อง ส่งน้ำเชื้อเข้าไปผสมกับ ไข่ของผู้หญิงนะครับก็จะเกิดออกมาเป็นเด็ก แกก็หยุดถามไปนะหยุดถามไปสักพักหนึ่งนานๆเลย นะพอใจกับคำตอบแค่นี้ละ หรือถ้าเกิดว่า เด็กอาจจะโตกว่านี้แล้วมาถามต่อ แล้วน้ำเชื้อที่มันส่งเข้าไปทางไหน อันนี้เราก็อธิบายไปนะครับ เราอธิบายสั้นๆว่ามันเข้าไปทางไหนก็พอนะครับเด็กอยากรู้เช่นเข้าไปทางอะไรนะ จิมิของแม่เข้าไปทาง นั่นแหละครับที่เราจะใช้คำว่าอวัยวะเพศนั่นแหละเราจะใช้คำว่าอะไรก็เอา นะส่งจากของพ่อนี่จากจูพ่อไปเข้าจิ้มแม่นะ เขาเข้าไปทางนี้แล้วเด็กก็ออกกลับมาทางนี้แหละ หรือบางบ้านก็พาเอา นะครับตอบแค่นี้แหละจบพอใจแล้ว นะถ้าไม่พอใจอยากจะถามอะไรต่อเติมขึ้นมาอีกก็เป็นเรื่องเราที่ค่อยๆตอบทีละนิด ตอบไปทีละนิดละหน่อยละนิดละหน่อย เดี๋ยวพอโตขึ้นเนี่ยเขาเริ่มอ่านหนังสือได้ใช่ไหมเขาก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้เอง ไม่ต้องกังวลนะ เราตอบในสิ่งที่เด็กอยากรู้ เขาก็จะรู้สึกพอใจ พอใจในคำตอบพอใจในตัวพ่อแม่ที่ไม่ได้ปิดบังไม่ได้ห้ามไม่ได้ ต่อว่าหรือทำโทษอะไรเขานะครับมันก็จะเป็น อะไรเป็นเรื่องการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ในบ้านด้วยนะครับถ้าเด็กรู้ว่า พูดอะไรกับผู้ใหญ่ถามอะไรกับผู้ใหญ่นะ ถามพ่อถามแม่ถามคนในบ้านได้ มันก็เป็นเรื่องของการสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ดี เด็กก็จะกล้าที่จะ มาถามมาบอกนะ เช่น อย่างนี้เวลาเกิดลูกเจ็บนะเจ็บแม่ดูเจ็บปีจังเลยจะเปิดให้เราดูยอมให้เราดูมาบอกเราแต่เนิ่นๆนะแต่ถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ยเกิดบอกว่าอย่าไปพูดเรื่องจูเรื่องจิ้มเรื่องอะไรอย่าไปพูดนะ ไม่ถามถึงเวลาเด็กมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับอวัยวะตรงนั้นเด็กก็ไม่บอกเหมือนกันนะฮะเพราะรู้ว่าพ่อแม่เนี่ยห้ามไว้นะ พ่อแม่ไม่ชอบให้พูดเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยเด็กก็จะไม่พูด อันนี้คือเรื่องที่เด็กอยากจะรู้นะครับมีแมวแอบปีนโต๊ะนะฮะ <laughs> ตัวเจ้าตัวใหญ่เจ้าติ๋ม ทีนี้เรื่องเด็กอยากรู้เนี่ยคือเป็นเรื่องที่แล้วแต่เด็กแต่ละคน พ่อแม่ก็ไปหาทางรับมือเอา นะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ผิดเนี่ยก็คือสิ่งที่ หนึ่งโกหก หลอกไปเลยครับลูกเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อะไรก็ไม่รู้ นะหรือไม่ก็แบบ การปิดบังไม่บอกผมว่าสองอย่างนี้เป็นปัญหาที่สุดนะส่วนการพูดความจริงกันมันไม่เป็นปัญหาอะไรหรอก ค่อยๆพูดนะทีละนิดดูว่าเด็กพอใจคำตอบหรือยัง ถ้าเขาพอใจเขาก็หยุดเองไปถามเรื่องอื่นต่อ ถ้าเขาไม่พอใจเขาถามลึกขึ้นเราก็ค่อยๆ เปิดเผยความจริงของโลกใบนี้ทีละนิด นะ เราเผยพรวดเดียวรวดเดียวหมดเลยไม่เข้าใจ ปิดไว้ก็ไม่ได้มันเป็นความจริงที่ยังไงก็ต้องเจอก็บอกกันตรงๆได้ นะ ส่วนอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการใช้ความรู้และคือการให้ความรู้เรื่องเพศตามวัย อย่างเด็กวัย 3-4 ขวบ 5 ขวบเนี่ยให้ความรู้อะไร พื้นฐานเลยคือรู้จักตัวเองรู้จักอวัยวะตัวเอง จูจิ้มตูดก้นอะไรภาษาอะไรเรื่องเราใช้ภาษาให้เด็กจำได้คุยกับเราได้ ถ้าเด็กไปโรงเรียนเราก็ต้องตักเตือนกันหน่อยว่าเฮ้อวัยวะส่วนนี้นี่ มันเป็นอวัยวะส่วนตัวนะเราไม่ให้ใครมาเปิดดูมาจับมาเลยนะ ถ้ามีคนมาทำแบบนั้นเราทำไงก็บอกผู้ใหญ่ หนีออกมาหนีออกมาแล้วก็มาบอกผู้ใหญ่ <laughs> เริ่มร้องเฮ้ หนีออกมามาบอกผู้ใหญ่บอกครูได้บอกครูได้บอกพ่อบอกแม่ได้ นะไม่ต้องกลัว นะครับใครมาทำอะไรกับเรานี่เราอย่าไปยอม นะครับให้มาบอกผู้ใหญ่ แล้วก็ให้ดูแลรักษาเรื่องความสะอาดด้วย นะ เราก็แสดงให้ดูเลยว่าอุ้ยเหม็นจังเลยเดี๋ยวไปล้างมั่งสิอาบน้ำต้องถูนะนี่ต้องคัด เราก็ทำให้เขาแล้วก็ให้เขาทำดูแล้วเราก็ดูเขาทำแล้วเราก็ ช่วยตรวจสอบความสะอาดให้เขาตอนแรกๆนะครับ ล้างเสร็จก็จะมาให้ดูสะอาดไหม <laughs> เด็กก็จะมาเปิดให้ดูเลยแล้วก็โอเค เขี่ยซ้ายเขี่ยขวาเปิดดูโอเคเรียบร้อยสะอาดทำไมสะอาดก็เห็นไหมตรงนี้มีคราบไปล้างใหม่อะไรอย่างนี้นะครับก็คือพูดกันสบายๆทำให้มันเป็นเหมือนอวัยวะส่วนอื่นของร่างกายนั่นเองถ้าเราสอนเด็กล้างมือได้เราก็ต้องสอนเด็กล้างอวัยวะเพศได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเป็นเรื่องความรู้ตามวัย นะเด็กๆเล็กๆเนี่ยเอาให้รู้ว่าอย่าให้ใครมาจับนะให้ใครมายุ่งไม่ได้นะ ต้องระวังให้ใครมาดูก็ไม่ได้เพื่อนก็ไม่ได้ นะครับถ้าใครไปทำอะไรแบบนี้ต้องบอกผู้ใหญ่ตัวเราไม่ทำคนอื่นอย่าให้คนอื่นมาทำเรา นะ สำหรับเด็กบางคนที่อาจจะชอบเผลอไปเล่นอวัยวะเพศตัวเองอันนี้บางทีพ่อแม่ก็รู้สึกกังวลเหมือนกัน มันก็เคยถามผู้เชี่ยวชาญแล้วเขาบอกว่าเอางี้สิใช้ง่ายๆเลยให้ดึงความสนใจไปเรื่องอื่นซะ ถ้าเห็นว่าเด็กเล่นเนี่ยแสดงว่าเด็กว่างใช่ไหม ก็หากิจกรรมให้เด็กทำซะเด็กก็จะลืมเรื่อง นี้ไปบ้างนะไปเองแล้วไปสนใจกิจกรรมอื่นนะครับเราอย่าปล่อยให้ว่างมากเดี๋ยวสนใจ ครับถ้าสนใจให้กิจกรรมอื่นๆไปซะเขาก็ไปสนใจกับกิจกรรมอื่นๆแทนอะไรเงี้ย นะครับก็ โดยคร่าวๆก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้คิดว่าเราน่าจะ ครอบคลุมถึงปัญหาพื้นฐานในบ้านแล้วนะครับว่า เราจะพูดกับ เด็กอย่างไรนะครับ ก็อยากเน้นย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมี2อย่างที่จะต้องแยกกันออกก็คือสิ่งที่เด็กอยากรู้เนี่ยเราก็ตอบคำถามไป กับสิ่งที่เด็กต้องรู้ตามวัยอันนี้เราต้องหาข้อมูลความรู้เป็นพื้นฐานของตัวเราเองเพื่อจะตอบเพื่อจะสอนเด็กโดยที่เด็กยังไม่ต้องถามก็ได้แต่เรารู้ว่าวัยเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้น นะควรจะรู้อะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ2อย่าง ก็ลองฝากพ่อแม่ทุกคน นะครับไปเตรียมการรับมือนะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังจะเป็นพ่อแม่หรือเด็กเริ่มโตแล้วชักขวบนึงแล้วชักเริ่มจะพูดแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็วันนี้ก็แค่นี้ก็กันนะครับส่งนิ่มนวลไป ปิดท้ายรายการแหว บ๊ายบายดุกดิก <laughs> ทรมาน